สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พี่หลงครับพี่หลงหลงจมเดี๋ยวป๋าจะดันให้ครับไทยฟอร์ดเอาเลย เลย เอา โอเค โอ้ เฮ้ย เทตรงนั้นเลย ดำเลยดำเลย ดำเลยลูกพี่ อ่ะ มาดูคุณทวดนะพี่น้อง โอ้มีแต่คุณปู่คุณทวดเลย แรงในตำนานเลยครับหาดูยาก เออ โอ้ โอ้ อุ้ย ป๋าป๋า ป๋า อีกแล้ว ดู เฮ้ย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  เอาเด้อ เชิญเชิญ เอ้าทำไมไปตรง โอ้ ลูกพี่ไปถอยขึ้นกองเห็นยัง เดี๋ยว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  โอ้ มิดเลยพี่น้องเอ้ย เปิดฝาข้างเลย เปิดฝาข้างมา เปิดฝาข้างเลยบ่ มิดเลย ฝาข้างเปิดยากเนาะ ดับเลยดับเลยหัวหน้า โอ้ย เอา เอาร็อกครับร็อก ช่วยกันดึงหน่อย โอ้วุ่นวายพี่น้องสุดๆ โอ้ โอ้ ร็อกกับพี่หลงครับช่วยกันดึงหน่อย ไหวไหม เดี๋ยวรถไถช่วยแรงครับ เอา
ยกเลย ยกเลย ได้อยู่
เอา ดำเลยครับ ดำเลย ลงครับ ร็อก เดี๋ยวให้พี่หลงดึงครับ เอาดึงเลยลูกพี่ เอารถหนักดึงก็จะง่ายครับ โอ้ M88 ได้นี่ ช่วงนี้ช็อตเด็ดครับ เอา ดำอีกทีครับ ฝนตกเลยดินมันยุบ อ่ะ พี่หลงดึงให้ครับ โอ้ โอเคครับ เรียบร้อย เอา โอ้ 360 พี่น้อง ไหวไหม โอ้ รถไถก็ติดด้วยครับ โอ้ โอ้ เอายื้อกันครับ โอ้ โอ้ VIP ครับ ตู้แอร์ เอา อีกคันครับ ฮุนได น้องฮุนไดมาช่วยครับ เอา มาช่วยร็อกหน่อย เอา โอ้ สุดยอดครับ <laughs> โอ้ได้ฮุนไดHX 210S มาช่วยครับ โอ้วุ่นวายสุดๆเลยงานนี้ อ่ะ ขอขอบคุณ รถขุดจากแดนเมืองโสมมาพลังโสมโอ เหลือเฟือครับ ไปละ เอา ยื้อกันครับ เออ โอ้ โอ้ ไม่ยอมไม่น้องเดี๋ยว เอา เอา เออ เอา ต่ำน้องเอ้ย เอา อีกทีครับ เออ วู้ อ่ะ วู้พี่น้อง ยิ่งกว่าปลอกกล้วยเข้าปากอีกสำหรับฮุนไดครับ สะกิดนิดเดียวขึ้นเลย แรงนั้นมหาศาลนะพี่น้อง นี่ขมิ้น หล่อมากครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับฮุนไดครับ HX 210S KCC Machinery จัดให้ครับ โอเค โอ้เดินหาช็อตเด็ดให้พี่น้องรวมช็อตเด็ดอยู่ในนี้เลยครับ อ่ะ สุดยอดครับ 108S พี่น้อง M108S แต่ง VIP เองครับ โอ้วุ่นวายมากครับในเต็มไปหมดที่เท รวมช็อตเด็ดนะพี่น้องในคลิปนี้ แรงแรงโหดโหดมันฮาอยู่นี่หมดเลยครับ แทรกเตอร์คูโบต้า M108S จัดให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่มครับ รวมช็อตเด่นเลย โอ้อากาศร้อนมากครับ เอา เพชรอนันต์จัดให้ครับ คูโบต้า VIP ไม่ค่อยเจอครับ ใครที่ใช้ 108 ดูเอาครับนะ สร้าง VIP เองเลย โอเค ดันดีนะ ฝีมือ เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ ถังน้ำมันพลาสติก โอ้ ขับเคลื่อน โอ้ ครับพี่น้อง คูโบต้าก็ถือว่าเป็นรถแทรกเตอร์ว่ารถไถที่ได้รับความนิยมเยอะครับ เอาพี่ร็อก รถไถก็ไถ รถดันก็ดันครับ โอ้ สุดยอดครับ สนใจแค่ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สายโหดสายฮาอยู่นี่หมดแล้วครับ เออ เออ เอา นู่นก็ลากมาสงสัย <laughs> รถจะมีปัญหาครับ ลากเข้าที่พักก่อน เอ้า อากาศก็ร้อนนะ แต่ก็มันดีพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ